เป็นต้องใช้เงินนะคะ ต้องใช้เงินด่วนมาก แล้วเราไม่มีที่ไปกู้ยืม ถ้าจะไปยืมธนาคารเราต้องทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างใช่ไหมคะ เราก็เลยไปยืมหนี้นอกระบบมาสองเจ้า เจ้าหนึ่งก็คือสองหมื่นเจ้าหนึ่งก็คือหมื่นห้าเป็นสามหมื่นห้าคราวนี้เราต้องมาจ่ายหนี้จำนวนเนี้ยดอกด้วย ต้นด้วยเดือนละห้าพันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าเงินเดือนเราเฉพาะเงินเดือนเราก็หมดไปแล้ว ไหนจะผ่อนบ้านไหนจะส่งครอบครัวอีก จากหนี้ที่จำนวนเนี้ยมันก็เพิ่ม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 ขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ ประมาณห้าหมื่นกว่า น้องนาคคำมงคุณค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุ้ยค่ะ เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนี่แหละค่ะมาแนะนำคือเราไปปรึกษาเขาว่าเรามีหนี้นอกระบบนะ เราเครียดหนี้ก้อนนี้มาก ไอ้ Noburo เนี่ยมาช่วยปลดหนี้เราได้ เป็นหนี้ในระบบที่ดอกถูกไม่แพงเหมือนหนี้นอกระบบอะค่ะ สามารถเอามาปลดหนี้ที่เราเป็นได้ ก็เข้าไปดูค่ะว่าเขาทำกันยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ ว่าทำภารกิจยังไงบ้าง แล้วก็มีการเออขอเครดิตบูโร จะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาค่ะ ถามอะไรตอบทุกอย่างเลยค่ะ ที่เราไม่เข้าใจค่ะ การให้พฤติกรรมของตัวเองในเป็นระดับนะคะ ในระดับที่ห้า <laughs> คือเราไม่จัดไม่รู้จักจัดการปัญหาการเงินของเรา ตอนที่เรายังไม่ไม่เข้า Noburo นะเหมือนเราอะชอบใช้เงินเกินตัวค่ะ ชอบใช้เงินเกินตัวมาก อะไรที่เราอยากซื้อเราซื้อ อะไรที่เราอยากใช้เราใช้ไม่คิดไตร่ตรอง เหมือนว่าเอ้าเราเหลือเงินอยู่หนึ่งหมื่นบางครั้งอะสิ่งที่ไม่จำเป็นนะเราก็ไปซื้อมาเลยเราไม่สนใจว่าเออเงินก้อนนี้เราน่าจะเก็บไว้นะครั้งยังห้ามใจตัวเองไม่ได้ <laughs> กับการที่ซื้อหวย <laughs> เอฟของ
อืม
แฟนอะตั้งใจว่าไหนๆก็เราก็ไม่มีเงินเก็บแล้ว คืออยากได้เงินก้อนนี้มาใช้หนี้ปลดหนี้แล้วก็มาเก็บด้วย ตอนนี้มีเงินเก็บแล้วประมาณหกหมื่นค่ะ ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็เอามาใช้บ้างค่ะ เวลาฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่เราต้องจำเป็นต้องใช้ตังค์จริงๆอ่ะเราถึงเอามาใช้ก้อนนี้ค่ะ
อืม
ถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่ใช้เลยค่ะ หลังจากจบโครงการนี้นะคะนุ้ยว่าจะจดรายรับรายจ่ายเหมือนเดิมค่ะ มีวินัยในการบริหารเงินเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้นอกระบบซ้ำๆซากๆอะค่ะ ไม่ต้องมาระหวาดระแวงกับหนี้ดอกโหดๆอีกค่าหวยอย่างเงี้ย <laughs> เราไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อ ค่าบุหรี่ ค่าเหล้า เราก็ไม่ต้องซื้อ การช้อปปิ้งของเรา เราก็จากที่ว่าเดือนละสองพันเราก็ตัดเหลือเดือนละพัน
อืม
แล้วก็ของใช้เราเราก็ตัดเหลือเดือนละหกร้อยหรือเดือนละพันค่ะ
อืม
ก็มีแค่นี้ Noburo อย่างเดียวค่ะ นี่ในระบบอย่างเดียว กับลูกเราก็บอกเขานะคะ แล้วก็สอนเขาว่าเราควรมีวินัยในการใช้เงินนะ อย่าให้เป็นเหมือนแม่ที่ต้องมาเดือดร้อนอะไรค่ะ สอนเขาจดรายรับรายจ่าย
อืม
ใจบ้างไม่เข้าใจบ้างตามภาษาค่ะ ก็ให้เขา ทำภารกิจดูภารกิจว่าทำยังไงอะไรที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาถามเราเราก็พอตอบเขาได้ก็ฝากด้วยนะคะว่าถ้า เราอยากปลดหนี้นอกระบบให้มันหมดอยากมีเงินเก็บก็คือเอาเงินไปใช้ให้มันถูกทาง ขอบคุณตัวเองที่ ยอม อะไร <laughs> ที่ ยอมปรับปรุงตัวค่ะเปลี่ยนวินัยการใช้ตังค์เปลี่ยนวินัยการ ออมค่ะ ปลดหนี้ได้แล้วค่ะ สบายใจมากเลยค่ะ